ipm Finn ครับ สัญญาณมาแล้วจากเครื่องวัด แต่ความถี่ยังไม่ OTA เลย ใส่ สามเจ็ดหกศูนย์ดู นั่นมาแล้วขึ้นแล้วครับนี่แถบขึ้นแล้ว เครื่องยังไม่ OTA
อ๋อไม่บูด
ความถี่เก่าทั้งนั้นเลย สามเก้าสองศูนย์เมื่อกี้ไม่ขึ้นนะครับ ผมได้ใส่สามเจ็ดหกศูนย์นะครับ โอเครอสักครู่ สามเก้าสองศูนย์ไม่ OTA ipm Finn ใส่สามเจ็ดหกศูนย์เอาเอาใหม่เลย ทุกตัว ครั้งที่สองอาจจะช้าหน่อย เมื่อกี้ปรับจานขึ้นแล้ว อีกอย่างหนึ่งมันมีสายช็อตอยู่เส้นหนึ่ง
อืม
เข้า multi switch ไม่รู้กี่ตัวแต่ดูสองจุด แต่เครื่องผมเครื่องวัดมาแล้วดูได้แล้ว ตัวนี้เหลือเหลือแค่ยังไม่อัปเกรดดูสักครู่ อีกเครื่องหนึ่ง พี เอส ไอ บูทยังไม่ขึ้นเลย เฮ็ดจังไหนแล้ววันนี้ บูทไม่ขึ้นครับสาเหตุตอนนี้
มีอนาคตนะ
อัปเกรดเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้
พูดอะไรแบบนั้นคะแม่นั่นแหละมีอนาคต
ดูได้แล้ว
หมายถึงอนาคตร่วมกัน แบบว่าแก่ไปพร้อมกัน
อินโฟอยู่ไหน
ไม่มีมันความรัก
อ่านะครับสามเจ็ดหกศูนย์
มันก็มีแต่ความทุกข์ก็เหมือนกันหมดทุกคน
สามเก้าสองศูนย์ใช้ไม่ได้เด้อครับ
หนูต้องอกหักมาไม่รู้กี่ครั้ง
นี่มันยังเป็นความถี่เก่าอยู่เลย ยังเป็นความถี่เก่าอยู่ที่มันไม่ยอมเนี่ยสัญญาณไม่ขึ้น อ่าลองปิดเปิดใหม่ดู ipm Finn Finn ตัวแรก เปิดใหม่มึงดูก่อนนะ เดี๋ยวต้องแจ้งไว้ถ้าไม่ได้ต้อง ต้องแมนนวลแล้วไม่ยอม OTA นี่ไม่มีสัญญาณดูไม่ได้ เปิดไปช่องสามเลยจ้ะ อีกแล้วครับ ตายแล้ว เป็นน้ำอย่างไง เมื่อกี้ขึ้นมา
ปลายขึ้นมา
มาแล้ว
สามีของเราอาจจะโดนลูกหลงไปด้วยก็ได้นะ
มาช้าง
คุณอดุลอุทิศตนเพื่อเรื่องนี้อยู่แล้ว
ใช้สามเจ็ดหกศูนย์
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
แต่งงานกันมาสิบกว่าปี ไม่ได้รักศาสตราจารย์เขาเลยหรือไง
รักสิคะ คุณอดุลเขาดีกับ
ดูดาวเทียมใหม่ สิบแปดสิบสามโอเค ตัวนี้บ่มีแน่ มีแต่ความถี่เก่า แต่ความถี่เก่า นี่ นี่สัญญาณไม่ขึ้น คุณภาพไม่ขึ้น มามาหายหาย ปิดเปิดใหม่ดู สัญญาณไม่ขึ้น ขึ้นช้าหน่อย ใส่หัวใหม่ F ยาว ขึ้นเขียวแล้ว น่าจะมาแล้วครับนั่น
ไม่ดีเลยนะคะ บางบ้านค่ะสะสมหมอนเก่าไม่เคยเปลี่ยนนอนกันแบบทั้งกลิ่นอับแบบนั้นค่ะ
มาอีหลี
วันนี้ค่ะอยากจะบอกหลายๆคนว่าหมอนที่นอนแล้วดีต่อสุขภาพ
F
จัดการผลผลิตต่อไป
F หลวมครับโอเค
ตามแผนเดิมไปก่อนก็แล้ว
F เครื่องเริ่มไม่ทำงาน เปิดใหม่อีกทีครับ เทส เมื่อกี้แก้
ว่าเหล็กนะคะสีทองเหลืองอย่างดีรูกระจายไฟเต็มเปี่ยมไปหมดเลยไฟแรงร้อนเร็ว
อ่าขึ้นเลยครับผม โอเคแล้วล่ะ
ขารองภาชนะนะคะเคลือบอีนาเมลนะคะรองรับน้ำหนักได้เป็นอย่างดีถอดล้างทำความสะอาดได้
ไม่รู้ว่าต่อมันตีไว้กี่ตัว
ก็ต้องดูว่าสถานการณ์ของผู้ติดเชื้อรายใหม่
โอเคแล้วครับ
จะเพิ่มขึ้นหรือไม่ค่ะ
น่าจะหลายตัวมันตี
ผู้ติดเชื้อ